Ah, my head.
มึงยิงกันทำไมอ่ะ
ลาเชล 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 ช้างเป็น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 
ช้างเป็นพ่อมึงอะ
ช้างเป็น ช้างเป็นช้างเป็น ช้างนี่ละ
กู
ช้างกินเลือดช้างกินเลือดช้างกินเลือดหมดเลยหมดเลย
เลือดแม่งกูจะไม่เล่นกับมึงนะไอ้สัตว์
เฮ้ยมันกินเลือดจริงมันกินเลือดจริงลาเชลมันกินเลือดจริง
เลือดพ่อไงควาย
มันกินเลือดต่อแล้ว
ลาเชลตัดเข็มนะลาเชลตัดเข็ม
เออราเชลตัดเข็มเนี่ยราเชลเป็นกับไอ้นี่น่า โง่ควายแล้วไงไอ้
นี่นะไอ้ฉางไม่ได้เป็นนี้นะไอ้ฉาง
ควายเลยสัตว์
มันเป็นนะมันเป็น
ไม่ได้เป็น ฉางไม่ได้เป็นนี้นะใจเย็นใจ
เออ
ไอ้เก๋พันผมอะ
หมาหลาม เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยอยู่ไหน
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
นีน่า
ทำไมอะ
นีน่าเล่นอย่างควายเลยไอ้เหี้ยนีน่าเล่นอย่างควายสัตว์
ทำไมอะลาเชล
โอเคไหม
ตัดเข็มทำไมอะลาเชล
มาเชื่อชุบกูหน่อย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแก่มาดิไอ้สัส โง่น้อยเหี้ยกูไม่กล้าเหรอ
ทำไมนายจะล้าง นายจะล้างแค้นใครนะ ลาเชล
ไอ้สัตว์ผีจะแดกกู
กูไม่แดงรู้หรอก ไอ้ฉาง อย่าฉายกูอย่าฉายกูกูจะยิงคนอื่นอย่าฉายกู
ใครวะกูรู้แล้วใคร
ไม่ใช่ผมอะ
ไอ้แก่ ไอ้แก่เป็นไอ้สัตว์
กูไม่ได้เป็น
ไอ้แก่
มาแล้วกันแล้วกัน
โอ้
กูขอ
เมาดิ
มาหน่อยมันอยู่ไหน
มึงเป็นไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้ยู
ไอ้ไก่แจ้กินเลือดให้ดูหน่อยดิ
กูว่าไอ้เก่กับอเล็กกูว่าไอ้เก่กับอเล็ก
ไอ้แก่หายเวร นี่อเล็กอยู่นี่อเล็กอยู่กับกูเนี่ย เนี่ยไอ้นี่หน้ากูอยู่ข้างหลังเนี่ย
อยู่ไหนอะ
ผมว่าฉางไม่ได้เป็น
ไอ้สัตว์ราเชลเวน
เราเล่นตามหน้าที่เพื่อนเราขอโทษนี่นะเราเล่นตามหน้าที่
โอ้ยิงเลยสัตว์โวยเหี้ยอะไรอยู่
ดูดิ
อยู่ข้างหลัง
โหวตดิ ไอ้สัตว์ ผีพ่อ เหี้ยอเล็กมึงหันหลังมาก่อนอเล็กอเล็กโหวตมันโอ้ย เล่นหาพ่อ สัตว์เกิดมาทำไมไอ้เหี้ย
มากินข้าวไอ้
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
อเล็กมาดิอเล็กโหวตมันเออสวย นี่ตัว มันล้มมันล้มอเล็กมาเลยอเล็กมึงเห็นมันด้วยควาย โอ้ ยิงเออสวยน้องชาย ฮะ หมดแล้วหมดแล้ว
ใครได้มีดมั่ง
ถ้าไม่หมดก็มึงเป็นนะ
ได้มีดไหมได้มีดไหม
มึงมาที่ประตูมึงเห็นประตูปะ เปิดดิเปิดดิเปิดดิกด E เปิดดิเออ หมดแล้วหมดแล้ว